สวัสดีครับ วันนี้มีตู้มาใหม่นะครับผม เป็นตู้ Brazil นะครับ เป็น Natureza กับ grande นะครับ นี่ครับ Natureza grande นะครับ ไอ ดี ไอ ดี หลักนี่ผมไปเปิดมาแล้วนะ ได้ Natureza นะครับ แต่ไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ มาเปิด ไอ ดี ฟูจิดีกว่าครับ ไอ ดี ฟูจิเป็น ไอ ดี debuff นะครับ ต้องการ Natureza อย่างยิ่งเลยนะครับ เนี่ยมันเป็น debuff Natureza นะครับ debuff สามจุดห้า นะครับ <coughs> ห้า step ครับ ห้า step ลุยเลย ไม่เอา grande นะครับ เอา Natureza สามสิบบอล ไปแล้ว step แรก อุ๊ย กดผิด ตอนนี้ทีมฟูจิ debuff สี่สิบ แล้วนะครับ ทีมนี้นะครับ debuff สี่สิบ แล้วนะครับ มาหลังจากพักมาต่อครับ step ที่สอง สี่สิบบอล มีฟุ้งฟิ้ง มาแล้ว Natureza มาเลย โอ้โห มาสาม สามลูก มาสามลูก อืม วิกตอริโนนะครับ โอ้โห ทำไมไม่มีหน้าตู้อะ
こうして出会えて、
ไม่มีหน้าตู้
これもきっと神のおぼ。
อะไรเนี่ย สามลุงไม่มีหน้าตู้เลยนะครับ นึกว่าจะจบเร็วนะ การันตี ไม่แถมอะไรเลย Natureza แกนเด้ เฮ้ มันมีแค่สองตัวนะครับ แต่มันจะออกแกนเด้นี่แหละ เชื่อเลย ไอดีนี้ เอ้ย สเต็ปนี้แฮล แฮลหรือเปล่า มีไฟ มี มีลุ้น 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 ติ้ง โอ้โห โรเบโตมา เอาละครับ ห้าสิบห้าสิบ มักจะไม่ได้ หลายๆคนที่เปิด step ห้ามาแล้วเป็น grande นะครับ หลายๆคนเลย ผมเห็นหลายคนละ อ่ะ ผมต้องเป็นนาทู Natureza มาเลยดีกว่า เก็บหน้าตู้ให้ครบเหมือนเดิม อื้อหือ มาไม่ให้แก้ตัวเลย ลุงเดียว Natureza grande นี่แหละครับ คนได้ grande กันเยอะนะครับ step ห้าครับ มีคนบ่นเยอะครับ อ่ะ แก้ตัวอีกมันติเดียวครับ ไม่ได้ก็ไม่เอาละ อ่ะ มีหนึ่งบอลให้เปิด เปิดหน่อย อ่ะ แก้ตัวสัก step นะครับ ดีนะได้ดีหลักมาแล้ว มันต้องได้สิ แหว มา ไป ไป ไปสัก step สามแล้วกัน คันมือ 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 เดี๋ยวจะเก็บไว้เหลือ next dream บ้างนะครับ อ่ะ ไปสักสอง step ลูกแรกเลยครับ Natureza เอ้ ซูริมาจินะครับ เอาละสิ อ่ะ ให้ step สุดท้ายละ ไม่ได้พอครับ เหลือแค่ร้อยบอลเอง Natureza เนี่ย Natureza อื้อหือ อืม มาลูกเดียว หน้าตู้ โอ้โห พีแอร์ครับ จบครับ หรือจะไปให้สุด <laughs> มันมาแล้วเนาะ มันต้องไปให้สุดเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเก็บใหม่บอลน่ะ เดือนนี้มันแจกเยอะอยู่แล้ว เดือนนี้มันแจกเยอะอยู่แล้ว ไม่ได้แล้วครับ มา รอบสองต้องนาตูนะครับ นาตู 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 natureza
行くぞ翼くん。美咲くん、足は。
อืม ระลึกชาติขาวมาเชีย natureza เย้
王の称号は俺が奪い返す。
สี่ร้อยบอลครับ สี่ร้อยเท่าไหร่ สี่ร้อยสี่สิบบอลป่ะ โอ้โห หมดไปเยอะครับ หมดตัวเลย ดีมบอล อ้าว แย่แล้ว ต้องลงแทนใครแล้วเนี่ย เก็บไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยลง <laughs> เดี๋ยวค่อยลงนะครับ เดี๋ยวค่อยหาที่ลงมัน มันไม่ใช่ ขับแดงนะครับ กันนะ ต่างชาติแดงได้ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ได้ ต้องเป็นขับแดงนะครับ ก็คงเดี๋ยวต้องโละสามสีออกแล้วล่ะงั้นน่ะ เดี๋ยวค่อยโละ เดี๋ยวค่อยโละออกนะครับ เหลือตำแหน่งเดียวที่ไม่ใช่ debuff นะครับคือตัวนี้นะครับ ค่อยหา ไอ ดี debuff มาเอ้ยไอตัว debuff มาใส่นะครับ หมดตัวเลยครับ เหลือเจ็ดบอล
俺努力。
อัพให้เสร็จแล้วกัน
俺のプレーで全世界を。兄ちゃん、俺
ก่อนจากกันไป อัพให้เสร็จ
兄ちゃん、俺努力ってことして。俺のプレーで全世界。兄ちゃん、俺努力ってこと。
พอเดี๋ยวค่อยอัพ <laughs> เดี๋ยวไปทำคลิปแย่ดีกว่า ไป test natureza ดีไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม